สวัสดีครับแฟนคลับผู้ติดตามและผู้ที่ยังไม่ติดตามนะครับนิยายเรื่อง ลำนำวิหคสวรรค์เล่มที่11มีชื่อภาคว่า จอมใจจอมแผ่นดินนะครับเนื่องจากว่าตอนเนี้ยจริงๆนะ ความยาวของตอนที่จะอ่านไปเนี้ยมีทั้งหมด60หน้า ยาวมาก60หน้านี่ถ้าอ่านจริงๆอ่ะลุงคิดว่าหน้าประมาณชั่วโมงครึ่ง แต่ลุงจะขอซอยออกมาเป็น ตอนๆเนาะตอนละ20นาทีดีกว่าหรือ15-20นาทีนะครับเนาะจะได้ไม่ล้าเกินไปนะครับเนาะ ตอนที่100อะไรนะ1 หรือ12นี่นะ ลำนำวิหคสวรรค์ภาค จอมใจจอมแผ่นดิน ผลจะเป็นอย่างไรคงไม่ต้องบอกเพราะเวลาอยู่บนเตียงหรงเถียนฮึกเหิมกว่าเวลาอยู่ในสนามรบเสียด้วยซ้ำหมิงอ๋องผู้มีชื่อเสียงเลื่องลือขุดอุบายต่างๆออกมาใช้จนสิ้นแต่สุดท้ายก็ยังเป็นฝ่ายถูกกระทำเสียจนแขนขาอ่อนเปลี้ยต้องนอนระทวยรองรับการลุกรานอันอ่อนโยนจากอีกฝ่ายจมดิ่งอยู่ในห้วงหฤหรรษ์ไปครึ่งค่อนคืนและสัมผัสความรู้สึกแปลกใหม่ของการมีสิ่งที่เรียกว่าถุงยางอนามัยไส้แพะในยุคนั้นมาเคลื่อนไหวอยู่ในร่างกายอีกครั้งที่น่ายินดีก็คือครั้งนี้การเย็บไส้แพะพัฒนากว่าครั้งก่อนจึงไม่หลุดค้างในตัวเขาอีก หลังกิจกรรมสิ้นเปลืองพลังงานผ่านพ้นทั้งสองคนก็อ่อนปวกเปียกไปทั้งตัวร่างเบาวิวเหมือนอยู่บนปุยนุ่นได้แต่หอบหายใจนอนเคียงกันบนเตียงอิ่มเอมกับความสุขสมที่เพิ่งผ่านพ้นมาเมื่อครู่สักพักหนึ่งเฟิงหมิงก็ลืมตาขึ้นมามองคานที่สลักรูปเถาดอกไม้เหนือศีรษะได้โพล่งขึ้นมาว่า อำมาตย์คนใหม่ของพวกเรานี่เก่งจริงๆเลยนะหรงเทียนฟาดก้นอีกฝ่ายโดยแรง และพูดอย่างไม่สบอารมณ์ถึงกับกล้าเอ่ยชื่อชายอื่นในเวลาเช่นนี้เชียวหรือเฟิงหมิงพลิกตัวอย่างเกียจคร้านแล้วขยับตัวหาท่าที่สบายที่สุดเลยพาดขาข้างหนึ่งก่ายร่างของหรงเทียนเอาไว้อย่างไม่ขัดเขินก่อนจะหัวเราะชอบใจ <laughs> เจ้าก็หึงเป็นเหมือนกันหรือนี่จริงสินะเรียกจึงนิ้วหน้าเก่งก็เก่งหน้าตาก็หล่อแล้วนิสัยก็น่ารักเจ้าจะสูญเสียความมั่นใจแบบนี้มันก็ควรอยู่หรอก ร่างเปลือยเปล่าที่ไร้ซึ่งอาภรณ์ปกปิดดูเหมือนรูปสลักมนุษย์ที่ทำจากหยกน้ำใสเส้นเว้าเส้นโค้งตามสัดส่วนบนร่างกาย บนร่างปรากฏให้เห็นได้รางๆท่ามกลางความมืดสลัวหรงเถียนเห็นแล้วอดใจไม่ไหวต้องใช้มือหยาบกร้านของตนกอบกุมสะโพกกลมคลึงเอาไว้แล้วลูบไล้อย่างเพลิดเพลินพลางพึมพำด้วยเสียงทุ้มห้าวว่า ลื่นมือจริงๆสัมผัสนั้นทำให้เฟิงหมิงอ่อนปวกเปียกไปทั้งตัวความเสียวซ่านแล่นจากบั้นเอวขึ้นมาตามหลังเขากัดริมฝีปากล่างของตนเองเบาๆขณะนอนซบอยู่บนแผ่นอกกว้าง เมื่อครู่นี้เจ้าพูดว่าผู้ใดเก่งกว่าข้า หนำซ้ำยังหล่อเหลานิสัยก็น่ารักนะหรงเถียนแกล้งถามเฟิงหมิงหัวเราะเบาๆจนแทบจะไม่ได้ยินตาอ๋อนมคำรามก่อนจะเพิ่มน้ำหนักมือที่เคล้นคลึงและแยกแก้มคนทั้งสองข้างออกจากกันสอดปลายนิ้วเข้าไปขยับเสียดสีร่องสะโพกเนียนทว่ากลับไม่ยอมเลื่อนสัมผัสไปถึงปากทางที่หดเกร็งด้วยความตื่นเต้นแม้แต่น้อย เขารู้จักร่างกายเฟิงหมิงดีกว่าเจ้าตัวเป็นสิบเท่าไม่ทันไรเฟิงหมิงก็หลีตาปือรือปลอยด้วยความทรมานเห็นแล้วชวนให้สงสารว่าหรงเทียนกลับใจร้ายไม่ยอมเลื่อนปลายนิ้วต่ำลงไปกว่านั้นแม้แต่นิดเดียวนี่ ตาอ๋องหนุ่มเหลมองฝ่ายตรงข้ามอย่างสบายอารมณ์หัวใจเฟิงหมิงเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆเขาแยกขาออกกว้างจนแทบจะขึ้นไปค่อมทับร่างสูงใหญ่ช่องทางด้านหลังหิวโหยในสัมผัสจนแทบทนไม่ไหวเพราะเห็นหรงเทียนยังตีหน้าตาเฉยอยู่ก็เกลือกแก้มเข้ากับอกกว้างอย่างทรมานยิ่งไม่ได้รับการตอบสนองจากฝ่ายตรงข้ามส่วนกลางลำตัวก็ยิ่งร้อนเผาท่ามกลางเพลิงปรารถนาที่ลุกโหมเขาอ้าปากงับตุ่มไตสีแดงเข้มบนแผ่นอกของคนรักเอาไว้ ฮ่าฮ่าฮ่าหรงเทียนหัวเราะเสียงดังเมื่อครู่นี้เจ้าเพิ่งบอกข้าว่าคืนนี้ไม่เอาอีกแล้วไม่ใช่หรือเฟิงหมิงทุบหมอนที่อยู่ข้างศีรษะคนพูดโดยออกแรงด้วยความอายแล้วคำรามขู่ จะทำก็ทำเร็วเข้าไม่ต้องพูดมากไม่อย่างนั้นเจ้าได้โดนแบบหมอนใบนี้แน่หรงเทียนพลิกร่างสูงโปร่งให้คว่ำลงบนเตียงอย่างไม่สะทกสะท้านแล้วหยิบหมอนเจ้ากรรมใบเมื่อครู่มาสอดรองใต้เอวให้ เขาฟาดมือลงบนสะโพกกลมกลึงและรักเสียงเนื้อกระทบเนื้อดังเพี้ยอย่างชัดเจนก่อนจะเอ่ยถามอย่างสำคัญตนเมื่อครู่นี้เจ้าบอกว่าใครหึงนะทำไมมาตีก้นคนอื่นนับเฟิงหมิงร้องเสียงหลง ได้ไม่ตีก็ไม่ตีหรงเทียนคลี่ยิ้มเจเล่ถ้าลูกคงได้ใช่ไหม เขาหยุดตีแล้วเค้นคลึงอย่างหนักมือแทนจวบจนเฟิงหมิงหอบหายใจสถานบิดเอวเร่าด้วยความทรมานอันแสนหวานต้าอ๋องหนุ่มถึงจะยอมขยับแขนกายเข้ามาใกล้หยุดอยู่ตรงปากทางได้ยังชุ่มชื้นจากการร่วมรักเมื่อครู่เล็กน้อยแล้วเสือกายเข้าไปจนสุดในเฮือกเดียว เฟิ่งหมิงครางรั่นอย่างเจ็บปวดระคนสุขสม หรงเถียนขยับกายพลางยิ้มกรุ้มกริ่ม เลียจงเยียวนี่เก่งจริงๆด้วยหากไม่เป็นเพราะคำแนะนำของเขาพวกเราก็จะต้องออกเดินทางในวันพรุ่งแล้วคืนนี้คงจะไม่ได้มีความสุขไปแล้วอย่างสิ้น จะไม่ได้มีความสุขเช่นนี้แน่เฟิงหมิงหลับตาแน่นพร้อมครางเป็นห่วงในคอมัวเมากับสัมผัสที่รับจากความแข็งเกร็งและร้อนเผาของอีกฝ่ายและลืมเรื่องของเลียจงเยียวไว้อย่างสิ้นเชิง ในเวลาต่อมาเช้าวันรุ่งขึ้นอาการปวดล้างยอกเอวก็มาเยือนร่างกายเช่นเคยแต่เมื่อคืนเขาเป็นฝ่ายเริ่มก่อนเองดังนั้นเฟิงหมิงจึงยอมรับชะตากรรมแล้วรับผลที่ตามมาแต่โดยดีพวกชิวหลันเข้ามาปฏิบัติดูแลให้เจ้านายทั้งสองล้างหน้าและผลัดเปลี่ยนชุดทรง ดังเช่นปกติเฟิงหมิงนึกถึงเลี่ยเอ๋อขึ้นมาจึงได้หันไปถามชิวเย่และชิวชิงชิวชิงหน้าแดงวาบเม้มปากไม่ตอบคำชิวเย่หัวเราะคิกเมื่อคืนนี้เลี่ยเอ๋อดื่มจนเมาจริงๆเพคะเดินเป๊ไปเป๊มาเลยทีเดียวพวกหม่อมฉันสองคนต้องพาเขากลับห้องปูเตียงให้แล้วก็ยกน้ำร้อนเข้ามาให้ล้างหน้าและก็ทำแซนด์วิชเอ้ยไม่ใช่พูดผิด ท่านอ๋องวันนี้ทรงห้อยชนิดดีไหมเพคะหม่อมฉันเพิ่งจะถักเสร็จเมื่อคืนนี้เองชื่อร้านหยิบเชือกสีเขียวที่เพิ่งถักเสร็จมาทาบเข้าเอวเฟิงหมิงพอได้ยินคนอื่นพูดถึงเลี่ยเอ๋อนางก็ขมวดคิ้วอย่างเป็นกังวลเมื่อเกินร้องหูก็บอกเลี่ยเอ๋อดื่มหนักไปจริงๆพอกลางดึกหม่อมฉันแอบไปเดินไปดูเห็นเขายังไม่นอนน้ำซ้ำยังถือขวดเหล้าที่ไม่รู้ไปขโมยมาจากไหนหม่อมฉันต้องปากเปียกปากแฉะอยู่นานถึงจะเกลี้ยกล่อมให้เขาส่งขวดเหล้ามาให้ได้สำเร็จเลี่ยเอ๋อเป็นคนดื้อถ้าองค์ชายยงอี้อยู่ด้วยก็อาจจะยอมฟังกันบ้าง พอมาถึงตรงนี้จะอยู่ชิวเย่ก็ปิดปากร้องด้วยความขบขันจนตัวสั่นเฟิงหมิงและชิวลันต่างพากันประหลาดใจชิวเย่เจ้าหัวเราะอะไรนะชิวชิง ชิวเชียบ้าถ้าเจ้ากล้าพูดจาเร็วในนะข้าจะตีเจ้าไม่รู้ว่าชิวชิงถูกพี่สาวกำความลับอะไรไว้ถึงได้รีบลึงตาขู่อีกฝ่ายด้วยใบหน้าแดงก่ำแต่ไหนเลยที่ชิวเย่จะกลัวท่าทางเช่นนั้นของน้องสาวนางเบ้หน้าล้อเลียนแล้วหัวเราะเยาะถ้าหากเจ้าอ้อนวอนข้าข้าก็อาจจะช่วยเจ้าปกปิดได้บ้างแต่ เล่นมาขู่ข้าแบบนี้ข้าก็ทูลท่านอ๋องละ เฟิงหมิงถามเสียงดุสรุปว่ามันเรื่องอะไรกันแน่ชิวเย่เสียงดังฟังชัดเมื่อคืนชิงเชียวถูกเรียกกอดซ้ำยังถูกจูบด้วยเพคะทุกคนอยากรู้อยากเห็นขึ้นมาทันทีและรีบซักถามว่าเรื่องเป็นอย่างไรมาอย่างไร เป็นอย่างไรมาอย่างไรชิวเย่ตอบอย่างไม่สะทกสะท้านเมื่อคืนนี้พวกเราไปส่งเลี่ยเอ๋อที่ห้องชิวชิงช่วยปูที่นอนให้ส่วนหม่อมฉันก็ออกไปยกน้ำร้อนข้างนอกมาให้เขาล้างหน้านึกไม่ถึงว่าพอกลับไปอีกทีก็เห็นเลี่ยเอ๋อกำลังกอดซิวชิงไว้แน่นชิวชิงกระทืบเท้าอย่างโกรธแค้นชิวเย่บ้าหุบปากนะหุบปากเดี๋ยวนี้คอยดูเถอะข้าจะเปิดโปงความลับของเจ้าบ้าง ข้ามีความลับให้เจ้าเปิดโปงเสียที่ไหนการชิวเย่กำลังเล่าถึงฉากเด็ดจึงทำท่าทางประกอบอย่างสมจริงเลี่ยเอ๋อกอดซิวชิงเอาไว้เช่นนี้ ปรากกระพามาได้โปรดเถิดได้โปรดเถิดชิวชิงถูกเขากอดจะตีก็ไม่กล้าได้แต่ร้องว่าปล่อยนะปล่อยเดี๋ยวนี้นะข้าไม่ใช่องค์ชายหยงอี้ข้าไม่ใช่องค์ชายหยงอี้นะ ใครบอกว่าข้าไม่กล้าตีเขาข้าตีเขาไม่ลงต่างหากตอนแรกชิวชิงกำลังคล้องสายสะพายให้ไหลให้เฟิงหมิงแต่พอได้ยินคำกล่าวหาก็วางลงและวิ่งไล่ไปตีพี่สาวแทนชิวเย่เบี่ยงตัวหลบพร้อมหัวเราะคิกคักจริงด้วยสินะก็เขากอดเจ้าเสียแน่นออกอย่างนั้นเจ้าตีเขาไม่ได้อยู่แล้วนางเป็นคนร่างเล็กจึงวิ่งปรูดไปหลบข้างหลังเฟิงหมิงอย่างว่องไวเพื่อให้ชิวชิงเอาคืนได้ เฟิงหมิงทั้งชิวทั้งคานพอเห็นชิวชิงอย่างวิ่งไล่ตีพี่สาวไม่ยอมเลิกเขาก็จับข้อมือขาวเนียนบอบบางของนางเอาไว้ด้วยมือข้างหนึ่งส่วนมืออีกข้างหนึ่งก็ดึงชิวเย่ออกมาจากข้างหลังตนแล้วทำหน้าดุใส่นางทั้งสองพวกเจ้านี่ลามปามขึ้นทุกวันเลยนะ เห็นข้าเป็นโรคกันธนูไปแล้วหรือไงชิวรันเอ่ยถามแล้วหลังจากนั้นเล่า หลังจากนั้นชิวเย่ทวนคำหลังจากนั้นยิ่งสนุกเข้าไปกันใหญ่เลี่ยเอ๋อดูกระวนกระวายขึ้นทันทีแล้วตะโกนออกมาว่าเจ้าไม่ใช่หยงอี้เจ้าไม่ใช่หยงอี้แน่นอนอยู่แล้วใครบอกกันว่าเจ้าคือหยงอี้เสียงเขาดังขึ้นเรื่อยๆพวกเราตกใจจนสะดุ้งเลยล่ะดูสิซิวจริงเลี่ยเอ๋อมีใจให้เจ้าแน่เขารู้ดีว่าคนที่กอดอยู่คือเจ้าไม่ใช่องค์ชายหยงอี้ เฟิงหมิงฟังแล้วรู้สึกใจคอไม่สู้ดีขึ้นมาเขาปล่อยมือพวกนางก่อนจะเอ่ยถามหลังจากนั้นล่ะชิวเย่คามพระดังอย่างนั้นเขากอดซิวชิงเอาไว้นั่นซ้ำยังจูบริมฝีปากนางด้วยเพคะเปล่านะเปล่าเสียหน่อย ข้าเปล่านะเขามาเองเขาไม่ได้จูบแค่ก้มหน้าลงมาใกล้แล้วข้ายกมือยันเอาไว้ต่างหากริมฝีปากก็แค่โดนมือข้าเท่านั้นชิวชิงละล่ำลักอธิบายด้วยท่าทางโกรธรักขนอายอะไรโดนมือนะ ทันใดนั้นเสียงกังวานเสียงใสเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นมาเลี่ยเอ๋อร้องหูจือเยียนเดินเข้ามาในห้องพร้อมกันทุกคนหัวเราะครืนบรรยากาศยิ่งคึกคักกว่าเดิมราวกับเห็นหลักฐานมัดตัวชิ้นสำคัญชิวเย่รีบปาดเข้าไปชี้หน้าเลี่ยเอ๋อเลี่ยเอ๋อเจ้ายอมรับมาเสียได้ดีว่าเมื่อคืนเจ้ากอดชิวชิงซ้ำยังจูบริมฝีปากนางด้วยอีกนะชิวชิงปฏิเสธลั่นเปล่านะเปล่าชิวเย่เจ้าพูดได้ร้ายเลี่ยเอ๋อเจ้ารีบอธิบายเร็วเข้าสิ หลังจากส่างเมาแล้วดวงตาคู่สวยของเลียโอยังบวมแดงได้น้อยทว่าเมื่อมองโดยรวมแล้วเจ้าตัวก็ดูร่าเริงดังเช่นปกติพอได้ยินดังนั้นเขาก็เข้าใจทันทีว่าเหตุใดชิวเย่ชิวชิงถึงได้ทะเลาะกันจึงหัวเราะออกมาอย่างขบขัน ถูกผู้ชายรูปงามอย่างข้ากอดจูบถือเป็นโชคดีที่เจ้าเกิดใหม่อีกสักสามชาติก็มีวันมีวาสนานี้แบบหรอกมาชิวเย่เจ้าเองก็ลองดูสักหน่อยสิ ว่าแล้วก็อาแขนก้าวพรวดไปหาเจ้าของชื่อนางกำนันน้อยร้องกรี๊ดพร้อมเบี่ยงตัวหลบพันละวันชิวชิงที่ยืนอยู่หลังชิวเย่พอดีรีบผลักคู่แฝดของตนให้เซแทะไปทางเนี่ย เด็กหนุ่มกางแขนของขวัญมาได้อย่างราบรื่นแล้วพันธนาการชิวเย่เอาไว้ในวงแขนตนพร้อมหัวเราะแบบเด็กที่แกล้งก่อนจะจูบใบหน้าตื่นตระหนกของนางฟอดใหญ่จนดัง จากนั้นก็ชมว่าไม่เลวไม่เลวเห็นปกติดูแล้วธรรมดาธรรมดาแต่พอลองดูจูบก็เนียนนุ่มดีก็เนียนนุ่ม <laughs> ก็เนียนนุ่มดีนี่จริงที่จือเยียนขมุนตัวหันไปถามเจ้าของชื่อรินอยู่ในหลังเจ้าจะลองดูสักฟอดไหมล่ะอย่านะอย่าจือเย่แทบร้องไห้ออกมาอยู่รอมรอ หยุดกันให้หมดทุกคนเดี๋ยวนี้นะเอะอะกันพอแล้วหรือยังในที่สุดหรงเทียนได้นั่งอยู่อีกทางหนึ่งก็พูดขึ้นมาและสั่งเสียงเข้มชิวเย่ชิวชิงพวกเจ้าช่วยเฟิงหมิงแต่งตัวให้เสร็จชิวนั้นมายกอาหารเช้าเข้ามาเรียกเจ้ามันตัวป่วนสุดไปยืนสำนึกตัวอยู่อีนั่นจื้อเยียนไม่เรื่องจะรายงานใช่หรือไม่ภายในห้องเงียบกริบลงทันทีทุกคนแอบแลบลิ้นก่อนจะค้านรับคำสั่งและแยกย้ายกันไปทำงานตามหน้าที่ของตัวเองจื้อเยียนก้าวเท้าเข้าไปยืนตรงหน้านายหนึ่งหัวและรายงานเรื่องการป้องกันเมืองให้ฟังทีละอย่างด้วยท่าทางจริงจังดังเช่นทุกครั้งก่อนจะพูดเสริมว่า สายลับที่เราส่งไปสืบข่าวทางใต้ทันทีที่เมืองเย่ฉงได้เดินทางกลับมาแล้วพะยะค่ะ เพราะเขาเข้าเฝ้าไทเฮาที่สถานที่ลับที่ซึ่งเป็นจุดนั้นแนะเดิมเรียบร้อยแล้วก็ประจวบเหมาะเหลือเกินเพราะไทเฮาก็เพิ่งจะเสด็จมาถึงที่หมายเช่นกันตามที่พระนางตรัสหลังจากที่ฝ่าบาททรงสละเรือขึ้นฝั่งขบวนเรือก็ไม่พบอุปสรรคใดๆในแม่น้ำอามันอีกเลยแต่เพื่อไม่ให้เส้นทางของเราแพร่งพรายออกไป ขบวนของไทเฮาจึงขึ้นฝั่งท่าเรือเก่าโทรมแห่งหนึ่งได้แซงทำเป็นเปลี่ยนแผนการเดินทางไปเป็นทางบกแทนแน่นอนว่าถึงแม้ขบวนพระนางจะเดินทางทางบกเช่นกันแต่เส้นทางก็สะดวกกว่า ป่าเขาที่พวกเราผ่านมามากจึงสามารถใช้รถม้าในการเดินทางและมาถึงจุดนัดหมายในเวลาอันรวดเร็ว เฟิงหมิงนึกถึงมรดกประจำตระกูลซึ่งตอนนี้ตกทอดมาถึงตนเองขึ้นมาได้จึงเอ่ยถามจือเหยียนแล้วขบวนเรือล่ะขบวนเรืออยู่ภายใต้การควบคุมของหลัวเติงและล่องแม่น้ำอมันไปด้วยเช่นเดิมพะยะค่ะถึงแม้จือเหยียนจะพูดไม่เก่งแต่เขาก็คนละเอียดอ่อนจึงได้ทอดเสียงปลอบอย่างนุ่มนวลท่านอ๋องจะได้ทรงกังวลพระทัยเรื่องขบวนเรือเลยพะยะค่ะชื่อเสียงของเทพอาจารย์ชวนสถานสะเทือนทั่วทั้งใต้หล้าเพราะเพียงฝ่าบาทไม่ได้ประทับอยู่บนเรือและไม่ได้เกี่ยวพันกับการเมืองของรัฐใด เมื่อว่าใครก็ไม่กล้าสร้างเรื่องบาดหมางกับกองเรือตระกูลชวนและทำเทพอาจารย์ชวนขัดเคืองใจหรอกพะยะค่ะหรงเถียนเอ่ยขึ้นว่าเสด็จแม่ทรงยังไม่ทราบว่าพวกเราเปลี่ยนแผนการใช่หรือไม่พะยะค่ะดังนั้นกระหม่อมจึงส่งคนไปอีกครั้งเพื่อทูลข่าวเรื่องการเปลี่ยนแปลงแผนการแก่ไทเฮา หลงหูที่ยืนฟังการรายงานของจือเหยียนมาตั้งแต่ต้นเอ่ยมาอย่างไม่เข้าใจในเมื่อยงชวนที่เป็นรัชญาติคนใหม่ของยงเหยียนรู้แล้วว่าพวกเราอยู่บนเรือจึงได้วางแผนให้หินกองใต้แม่น้ำเพื่อขัดขวางการเดินทางของพวกเราเหตุใดเมื่อพวกเราขึ้นฝั่งแล้วขบวนเรือจึงแล่นต่อไปได้อย่างสะดวกราบรื่นโดยไม่พบกับอุปสรรคใดๆอีกเลยเล่าถ้าหากมันร่วมมือกับหลงถงจริงก็จะต้องคอยวางแผนกีดขวางการเดินเรือของเราไปตลอดถึงจะดูพ่อหลงหูพูดเช่นอย่างนี้ขึ้นเฟิงหมิงก็นึกขึ้นมาได้เช่นกันนั่นสินะแปลกจริงๆเลยเขาอุทานหรือยงชวนจะรู้แล้วว่าพวกเราสละเรือขึ้นฝั่งหรือหลงเถียนสายหน้ายงชวนหารู้ไหมว่าพวกเราสละเรือขึ้นฝั่งไม่เพียงเท่านั้นดูจากรูปการเพลานี้แล้วเจ้าโง่นั่นไม่ต้องรู้แผนการเดินทางกับชีเล๋ยของพวกเราเลยด้วยซ้ำอย่าว่าแต่ใช้หินกีดขวางการเดินเรือเลยถ้าหากยงชวนเป็นคนฉลาดจริงในตอนนั้นเขาคงไม่ให้เลี่ยเอ๋อหาทางบีบให้ยงอี้ถูกถอดออกจากตำแหน่งราชทายาทจนยงชวนได้เป็นราชทายาทคนใหม่แทนหรอกไม่ใช่ยงชวนเฟิงหมิงประหลาดใจอย่างเหลือล้นไม่ใช่ยงชวนแล้วจะเป็นใครล่ะ ยังจะเป็นผู้ใดได้อีกเล่าโรงเถียนเข้มยิ้มแล้วใครล่ะเฟิงหมิงกล่าวศีรษะตาองค์หนุ่มถอนหายใจมาออกมาอย่างอ่อนอกและกระนิ้วเรียกฝ่ายตรงข้ามมานี่สิเฟิงหมิงที่ตอนนี้แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วเดินเข้าไปหาคนเรียกแต่โดยดีโรงเถียนลูบศีรษะคนรักไหนลองใช้สมองทื่อๆของเจ้าคิดดูสิว่า พวกเราถึงเมืองเย่ชงที่อยู่ไกลเป็นเที่ยงแห่งนี้ได้อย่างไรแล้วผู้ใดกันล่ะที่วางแผนเอาไว้ล่วงหน้าว่า ควรจะทำอย่างไรถึงจะได้เมืองเล็กที่ยากจะตีแตกนี้มาครองได้ เฟิงหมิงบรรลุทันทีแล้วอุทานออกมาอย่าบอกเน่าเป็นเลียจงเลี้ยวพระองค์ทรงเรียกหากระหม่อมหรือทันใดนั้นเองเสียงหนึ่งที่เต็มไปด้วยความสดใสดังขึ้นจากทางด้านหลังเฟิงหมิงสะดุ้งเฮือกและหันไปมองใบหน้าหล่อเหลาของเลียจงเลี้ยวปรากฏสู่สายตาโบราณว่าไว้กลางวันอย่าพูดถึงคนกลางคืนอย่าพูดถึงผีเพราะพูดถึงแล้วก็โผล่ออกมาจริงๆเสียด้วย วันนี้เลียจงเลี้ยวใส่ชุดฟ้าสีน้ำเงินที่ผ่านการซักมาจนซีดแต่กลับดูสะอาดหมดจดเขาก้าวเข้ามาในห้องทักทายทุกคนก็จะหันไปถามเฟิงหมิงสาวในเมื่อครู่นี้ท่านอ๋องทรงเรียกกระหม่อมทำไมหรือ เฟิงหมิงสำลักเสียงดัง <coughs> ชิวเมื่อคืนเลียเอ๋อร่วมกินร่วมดื่มบนโต๊ะเดียวกับเลียจงเลี้ยวมาแล้วทำให้รู้สึกสนิทสนมขึ้นกว่าเดิมอยู่ไม่น้อยจึงได้เอ่ยตอบออกมาแทนเฟิงหมิงเสียเอง ท่านอ๋องจะตรัสถามว่ากองหินที่อยู่ก้นแม่น้ำอามันนั้นเป็นฝีมือของท่านอำมาตย์หรือไม่ ที่แท้ก็เรื่องนั้นเองนะหรือพอได้ยินดังนั้นเลียจงที่ก็หัวเราะอย่างอารมณ์ดีย่อมต้องเป็นฝีมือของกระหม่อมอยู่แล้วเฟิงหมิงทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ก็ไม่ใช่หัวเราะก็ไม่เชิงถ้าหากท่านอำมาตย์ไม่อยากให้พวกเราล่องเรือต่อก็บอกกันตรงๆก็ได้นี่นะท่านมีวาทศิลป์เป็นเลิศจะต้องพูดโน้มน้าวพวกเราได้อยู่แล้วทำไมต้องจัดฉากให้ยุ่งยากด้วยนะเล่นเอาพวกเราคิดว่าแผนการเดินทางรวนไร้เสียแล้วอีกอย่างนะท่านทิ้งหินลงไปก้นแม่น้ำแบบนั้นไม่เพียงแต่จะกีดขวางการเดินเรือของพวกเรายังจะพลอยเป็นอุปสรรคกีดขวางการเดินเรือของคนอื่นด้วยนะเลียจงเลี้ยวยิ้มพรายท่านอ๋องไม่ทรงคิดหรือว่าทำเช่นนี้น่าจะสนุกออกจะตายเรื่องเรือลำอื่นไม่ต้องทรงกังวลพระทัยไปเรือวันนี้ตระกูลชวนกินน้ำลึกกว่าเรือชนชั้นสูงทั่วไปส่วนเรือประเภทอื่นก็กินน้ำไม่ลึกกินก้นแม่น้ำจึงไม่เป็นอุปสรรคในการเดินทางอย่างแน่นอนเรื่องนี้กระหม่อมคำนวณไว้อย่างถี่ถ้วนแล้วไม่ถูกสิจื้อเยียนมีความละเอียดรอบคอบกว่าคนอื่นจึงได้ขมวดคิ้วพูดขึ้นมาว่าตอนที่ท่านอำมาตย์ยังอยู่บนเรือก็อยู่ภายใต้สายตาของข้าลูกน้องตลอดเวลาแล้วท่านอำมาตย์แอบออกไปทิ้งหินลงแม่น้ำตอนไหนกันดูเหมือนเลียจงเลี้ยวจะรู้สึกสนุกสนานกับแผนการครั้งนี้ของตัวเองเสียเหลือเกินยังได้หัวเราะเสียงดังอย่างชอบอกชอบใจ ข้าเตรียมการเอาไว้ล่วงหน้าแล้วนะสิเส้นทางของพวกท่านคาดเดาได้ง่ายออกจะตายไปนอกจากจะไปชีเล๋ยแล้วพวกท่านยังไปที่ใดได้อีกเล่าก่อนหน้านี้ข้าได้สั่งการให้คนทิ้งหินลงไปก้นแม่น้ำจากนั้นควบม้าไปตรงริมฝั่งรอยพวกท่านผ่านมาเจอ เลียเอ๋อหัวเราะขึ้นมาบ้างสนุกดีจริงๆมาขอข้าจูบแสดงความชื่นชมท่านอำมาตย์สักฟอดเถิดว่าพรางอาแขนโผเข้าใส่ฝ่ายตรงข้ามเลียจงเลี้ยวหน้าทอดสีขณะรีบโบกมือปฏิเสธสุดกำลังไม่ได้นะไม่ได้ข้าเป็นคนสำรวมไม่ชอบเกาะแกะผู้ใดทุกคนชะงักไปพร้อมกันอย่างตกตะลึงถ้าหากเป็นคนอื่นอย่างเพราะว่าแต่เลียจงเลี้ยวผู้นี้เป็นพวกครั่งคนสวยนิสัยเป็นนิสัยอยู่แล้วถ้าหากเห็นใครถูกตาต้องใจเป็นต้องรีบเข้าไปฉวยโอกาสจับมือถือแขนทันทีทำไมวันนี้อำมาตย์หนุ่มจอมเจ้าชู้เนี่ยเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นล้างเท้าเลยนะพอถูกปฏิเสธใส่หน้าอย่างจริงจังเช่นนั้นเรียกเอิกเช่นหัวเราะขึ้นจมูก <laughs> เอาละพวกเราไม่ต้องใช้มือไม้เกาะแกะกันแค่ใช้ปากจูบกันก็พอจากนั้นก็ห่อริมฝีปากแดงเรื่อของตนยื่นเข้าไปประเคนให้เลี้ยเอ๋อจะชักจะปวดมากไปแล้วนะเสียงตวัดของหรงเถียนดังขึ้น เจ้าของชื่อสะดุ้งเฮือกหน้าม้อยลงทันควันและกลับมายืนหดคออยู่ที่เดิมไม่กล้ายิ้มทะเล่นกระเลียจงเลี้ยวอีกเสียงดุของหรงเถียนให้เด็กหนุ่มกลัวจนหัวหดราวกับถูกฟ้าฟาดท่าทางสดใสร่าเริงไม่กู้หายวับไปในพริบตาและได้ยืนเงืองง้อยอยู่กับที่เฟิงหมิงเห็นแล้วน่าสงสารจึงถอดเสียงอ่อนเลี่ยเอ๋อไม่คืนเจ้าดื่มไปเยอะคงจะปวดหัวทั้งคืนจนนอนหลับไม่สนิทใช่ไหมมานั่งข้างๆข้านี่มาไม่อยากค่ะเลี่ยเอ๋อรับคำแล้วสังเกตสีหน้าหรงเถียนอย่างหวาดๆก่อนจะเดินไปนั่งข้างกายเฟิงหมิงแต่โดยดี ขออนุญาตตัดตอนจบตอนนี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ